สวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณน้าคุณอาคุณยาย อันนี้จะเปิดไพ่ของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้อาทิตย์ใช่ไหมใช่ อาทิตย์ที่เท่าไหร่14 15 6 7 8 9 20 14 ถึง 20ครับตัดหนึ่งครั้งนะครับ กรีดไพ่ลงไปขึ้นวงกลม ไม่จะครึ่งวงกลมเลยไม่เอาเอาใหม่ เหมือน จะชิงแชมป์โลกไงมันสวยอ่ะนะครับหยิบด้วยมือซ้ายทำไมต้องหยิบมือซ้าย เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่ถนัดมือซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรที่เราถนัดอ่ะมันจะไม่ค่อยตั้งใจไม่ใช่ไม่ค่อยตั้งใจคือมันจะคล่องอ่ะ สมาธิก็น้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ย มือซ้ายเราไม่ได้เท่าถนัดเราก็จะตั้งใจมันไม่ได้ออกง่ายอ่ะอีอย่างเงี้ยประมาณแบบนี้ครับ วิธีการคือดึงเข้าหาตัวไง ไฟ แต่ว่าบิน แต่ในทางศาสนาทุกคนเคยเกิดเป็นควายหมดแล้วล่ะ ถูกด่าควายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เมื่อผมก็ไม่รู้สึกอะไรนะ ผมก็รู้สึกดีอะ ว่าเอ้ยแม่งมีคนสรรเสริญเว้ย เป็นดวงจิตเป็นสิ่งบริสุทธิ์ ใช่ครับสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทอะ เขาจะทำด้วยอะไรก็แล้วแต่เขาจะ ทำเรื่องทำราวทำอะไรก็แล้วแต่ เขาทำจากสัญชาตญาณครับเขาไม่ได้ทำจาก กูจะโกงมึงกูจะอะไรเงี้ยเหมือนคนหนึ่งสอง เก้า อีกหนึ่งใบครับปุ๊บ จบอาทิตย์นะครับ ดูครับใบที่หนึ่ง ตำรวจทหารข้าราชการและวิสาหกิจครับ ต้องลุยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้ว ความดื้อของตัวเองนะ อันนี้เพื่อครอบครัว คิดถึงครอบครัวไว้ก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่คิดถึงครอบครัวว่า มันจะส่งผลดีผลร้าย ก็ถ้วยหลักซ้อน ไอ้เหี้ยกลัวเมียแต่เจ้าชู้ นะ จะผิดกฎชุมชนไหมเนี่ย ผมไม่เข้าใจเมื่อวานผม ทำคลิปดูดวงดูเบอร์โทรศัพท์วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ไป TikTok บอกผิดกฎชุมชน ไอ้เหี้ยชุมชนไหนวะ อ่ะมาดูวันนี้นะครับ พระใหญ่1 2 3 4นะครับ ดูเหมือนสรุปง่ายๆเลยว่าเฮ้ยมันอยู่ดีกันแล้วหาเรื่องทำไมชีวิตอยู่ดีแล้วจะหาเรื่องให้ชีวิตปั่นป่วนทำไมเนี่ยครับดูจากไพ่หน่อยครับ The Star ครับ The Star แปลว่าความสงบสุขความร่มเย็นเห็นป่ะครับ อ่ะคุณดูสบายตาเห็นเลย The Star อ่ะแล้วคุณดู The Tower อ่ะ สบายตาไหมล่ะ นี่แหละคือตัวสร้างปัญหานั่นหมายถึงว่า เนี่ย ควบคุมระดับ ความคิดสติให้เยอะหน่อยครับเหมือนควบคุมน้ำตาลอ่ะ <laughs> ควบคุมความดันอ่ะ ควบคุมเบาหวานนะครับ ไม่งั้นมันโดนอะไรจี้นิดจี้หน่อยมันทรงพระกิ้วทรงจะโมโหนะเนี่ยสองตัวเนี้ย ใช่ออสแต่มันชัดเจนนะครับมันเป็นไพ่นักรบนะครับเด็กถือดาบก็คือเด็กใจร้อนเอาแต่ใจหรือว่า ขี้รำคาญอะไรแบบนี้ครับ อ่ะแล้วก็ไพ่เก้าถ้วยนี่ไพ่รักซ้อน เมื่อวานน่าจะเมื่อวานผมจับ ขึ้นเป็นตัวแรก บางทีมันอาจจะไม่ใช่รักซ้อนก็ได้เราจะไม่ดูเรื่องความรักโดยตรงเราดูภาพรวมนะครับ ดูภาพรวมมาไพ่มันดีหรือไม่ดีไม่ดีมันภาพรวมมันไม่ดีตรงไหนเนี่ย The Tower The Tower คือการทะเลาะเบาะแว้ง ส่วนมากมันจะชัก อารมณ์ มาเหนือเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่า พอ The Tower ขึ้นน่ะมันก็รู้ทั้งรู้นะพูดแล้วจะไปสะกิดใจเขาไปแทงใจดำเขาไม่พอใจมันก็ยังจะพูดนั่นแหละมันถึงทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะกันแล้วมันก็โอ้โหตามล้างตามผ่านกันไม่เลิกลาอะไรเนี่ยอย่าง The Chariot เนี่ย เธอตอนนี้แม่งศักดิ์ศรีมาเยอะอะไรมาเยอะด้วย ผมไม่ยอมง่ายๆแน่ๆอะไรประมาณแบบเนี้ย ตัวที่จะสร้างปัญหา หรือจะ ส่งเสริมให้เราชีวิตเราไม่มีปัญหา The Strength น่ะ เราไม่ตีเป็นตัวบุคคลเราตีในสถานการณ์ Strength คือต้องเหน็ดเหนื่อยแน่ๆต้องเจออะไรปัญหาเยอะแน่ๆไม่รู้จบเด็ดเนี่ยบนหัวมีเครื่องหมาย อะไรครับ เครื่องหมายเนี้ย บอกไปหลายครั้งครูสอนแล้วไม่จำ ถ้าถามอีกครั้งไม่ตอบนะครูจะตี หมาข้างบ้านชอบมาขี้ <laughs> คือเหน็ดเหนื่อยแน่ๆทำไมเราถึงตีความก็ The Strength นะเขาเป็น Strength นะเป็นผู้หญิงที่ เหน็ดเหนื่อยอดทนต่อสู้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นบางทีแม่งยังเป็นเด็กประถมเนี่ยซ้ำจนเขาเติบโตเติบใหญ่เพราะนั้นชีวิตเขาจะมีแต่ความ อะไรอะ กร้านเรียกว่ากร้านโลกก็ได้นะฮะกร้านโลกหมายถึงว่า โอ้โหแบบไม่ค่อยจะเจอมุมโรแมนติกหวานๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็เลยกลายเป็นคนแข็งกระด้างไปโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าตีเป็นสถานการณ์ก็คุณก็ต้องเจออะไรที่มันต้องอึดต้องฮึดต้องเหนื่อยอ่ะคุณต้องฮึบไว้อ่ะคุณต้องอึบ อึบอย่างเงี้ยครับ ไม่งั้นพัง ถล่มทลาย โดยเฉพาะเนี่ยเห็นป่ะไพ่เหรียญไพ่10เหรียญมันขึ้นอ่ะไพ่10เหรียญมันไพ่ครอบครัวใช่ไหมครับ แปลว่ารวยก็ได้นะ10เหรียญนะครอบครัวพื้นฐานทางบ้านดีสุขสบายอยู่แล้วอะเนี่ยเพราะดูThe Star The Star มันคือมันสบายมันไม่ได้มีเหตุอะไรจะต้องแต่เหตุมันมีเพราะว่าอารมณ์เนี่ยครับอารมณ์คำพูด เหน็บนิดเหน็บหน่อยอะไรเงี้ยนั่นแหละเดี๋ยวเป็นเรื่อง ซึ่งผมดูนะดูจากตามไพ่ผมว่ามันมีปัญหากันมาอยู่ก่อนแล้วมันไม่ใช่กำลังจะเกิด มันมีอยู่ก่อนแล้วมันก็เลยเตือนว่าอย่าไปสะกิดแผลเดิม แผลมันยังไม่แห้งอย่าไปสะกิด เหมือนเราเป็นแผล ถลอกปอกเปิก อะไรก็แล้วแต่พอ ถึงจะเวลาหนึ่งมันจะแห้งใช่ไหมครับ แห้งแล้วเราจะชอบแกะ นั่นแหละครับ ถ้ามันยังไม่ร่อนน่ะคือยังไม่แห้งสนิทคุณไปแกะมันก็จะแบบ กลายเป็น เลือดขึ้นมา หมายถึงไอ้ส่วนนั้นมันยังไม่แกะแต่มันดันแบบมันแกะแล้วเพลินน่ะนั่นแหละครับเหมือนการสะกิดแผลคุณสะกิดแผลที่มันยังไม่แห้งคุณไปสะกิดมันก็เกิดเป็นเลือดเป็นแผลลามขึ้นมา เป็นแผลเป็นแผลใจอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้มาดูแบบ ลงไปแต่ละเรื่องนะครับเอาเรื่องการเงินก่อนก็ได้อะเรื่องเงิน10เหรียญน่ะ จะว่าไงอ่ะ10เหรียญจะเงินจากครอบครัวจะเงินจากองค์กรหรือเงินจากคุณคุณมีครอบครัวของคุณหรือครอบครัวคุณคือพ่อแม่พี่น้องคุณก็ใช่10เหรียญ ถือว่าการเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะดูแล้วไม่น่าจะติดขัดเรื่องการเงินถ้ามี10เหรียญนะ ถ้ามันติดขัดก็ติดขัดเพราะเราทิฐิอ่ะเราไม่อยากพึ่งครอบครัวอยากอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นมรดกก็ใช่นะตัวเนี้ย มันไม่ถึงขั้นอสังหาใหญ่โตครับถ้า10เหรียญนะส่วนมากมัน จะเป็นทอง รถยนต์อะไรแบบเนี้ยที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วๆครับนี่ครับ10เหรียญ การเงินไม่น่าจะมีปัญหาแต่นี้มาดูการงานไม้เท้าคุณ2ใบ เด็กถือไม้เท้านั่นหมายถึงว่า คุณต้องการงานที่มันดีกว่านี้มากกว่านี้เยอะกว่านี้คุณต้องเรียนรู้ครับเนี่ยคือการเรียนรู้ใช้ความอดทนด้วย ทุกเรื่องครับทำอะไรที่มันไม่ถนัดไม่ชินอ่ะมันยากอยู่แล้วแหละเริ่มต้นนะ เหมือนผมดูเนี่ยดูไพ่เนี่ยก็ผมตั้งแต่เริ่มครั้งแรกที่ผมดูผมก็ต้องอ่านตำราครับ จะให้มันจำได้คุณต้องอ่านทุกวันอ่านจนมันเป็นส่วนหนึ่งในเนื้องอกสมองกูไปแล้ว ผมอ่านอย่างน้อย2ปีเกือบ3 ปีด้วยซ้ำที่ผมไปไหนแล้วผมต้องถือตำราไปด้วยนะครับจนถึงบัดนี้ ผมเห็นไพ่บางทีมันก็ตีความวิเคราะห์ไปบางทีมันก็ถูกบางทีก็ไม่ถูก มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากครับถ้าถูกบททุกอย่างนะมึงเป็นคนประหลาดแล้ว <laughs> มึงหมอเดามั่วซั่วแล้ว ผมจากหมอดูก็กลายเป็นหมอเดาจากหมอเดาเป็นหมอดีด ที่ผมบอก ดีดหมายถึงว่าผมดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ คุณดูภาพสิภาพมันไม่ดีอย่างเงี้ยคุณไม่อยากให้มันเกิดอ่ะคุณก็หยุด เห็นไหมครับภาพสบายตาใช่ไหมอ่ะห้าวเป้งปิดอ่ะกูไม่ห้าวก็ได้อย่างเงี้ยอ่ะ โอ้ยแหกปากสิงโตไม่ดีอ่ะ เนี่ยไพ่ยิปซีเนี่ยไพ่ทาโร่เนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นหน้านี้นะหน้านี้เนี่ยมิสพาเมล่าโคแมนสมิธเนี่ยคนวาดเนี่ยคนเนี้ย นี่คือไพ่ หน้าตา แรกๆเลยแหละครับ ที่ อาจารย์ขุนท่องท่านเอามาเข้าประเทศไทยก็แพร่หลาย หมอดูหรือว่าคนเกี่ยวกับ โหราศาสตร์อะถ้าอายุต่ำกว่า40ไปแล้วอะจะไม่ค่อยรู้จักครับอาจารย์ขุนท่อง เขาจะ มีชื่อเสียงเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วพศประมาณพศ3 3 2 3 3อะไรประมาณนั้นขึ้นมานะครับ จนถึงประมาณ40พศ40 50ประมาณนี้ ตอนนี้ท่านก็ยังดูดวงนะไปหาท่านทำไม อ่ะออกมากลับออกมา ครับ ตัวนี้อาจจะเป็นการกดดันจากเจ้านายจากแม่จากป้าจากคุณหญิงคุณนายได้หมดนะครับสเตนน่ะบุคลิกเขาจะเป็นอะไรที่แบบขัดอ่ะ เขาแบบตรงไปตรงมาบางทีแบบมองด้วยสายตาโดยไม่พูดอ่ะ เราก็อาจกลัวจนเยี่ยวแตกเยี่ยวราดก็ได้นะเพราะสเตนมันรักคนยาก แต่ถ้ามันไม่ชอบแล้วมันเกลียดอ่ะมันจะนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งไม่ชอบมันไม่ทำนะ มันเล่นเรานะ เรื่องการงานใหม่งานก็แค่เรียนรู้แล้วก็ขยันมากขึ้นกระตือร้นมากขึ้นเหมือนคุณเห็นว่าคุณจะได้เงินจากไหนคุณจะได้อะไรจากไหนเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยไม่งั้นไพ่นี้ไม่ขึ้นหรอกไอ้สวินเนี่ยแม่งเห็นทางแล้วสฟิงค์ขาวดำนี่คือจิตใต้สำนึกว่า รู้ถูกกลางมาหรือจะเอาแบบตรงไปตรงมาหรือจะแบบ มีเชิงหน่อยนะอยู่แค่นั้นเองครับ ต่อมาเรื่อง ความรักความรักมี3เหรียญ เอ้ยไม่ใช่3ถ้วย9ถ้วย เหมือนเฉลิมฉลองอะ ตามตำราจางหูทองว่าเจอเนื้อคู่ ซึ่งมันจะเป็นเนื้อคู่หรือไม่เนื้อคู่ไม่รู้มันเจอกันมันก็ชอบกันอะ ชอบแบบว่าเฮ้ยเฉลิมฉลองอย่างนี้หรือชอบสองสามคน หนึ่งผัวสองเมียสองเมียหนึ่งผัวก็แล้วแต่ซึ่งมัน ถูกไม่ถูกคุณก็รู้อยู่กับใจอยู่แล้วครับ จะพาให้เกิดปัญหานะครับถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะแค่ถูกใจอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องไปต่อยอดให้มันเกิดความวุ่นวายครับเพราะว่าผมเตือนแล้วเตือนอีกนะว่าไอ้ไพ่ตึกพังอ่ะมันไม่มีเหตุไม่มีผลหรอกมันจะถล่มมันจะพังก็พังเลยมันก็ลุยมาเลยเหมือนมันเป็นอะไรการเก็บสะสมอ่ะแล้วก็ถึงเวลาได้ดอกเบี้ยก็จ่ายดอกเบี้ยคุณทีเดียวเลย รับไม่ทันเละ รับไม่ทันก็เละ เรื่องสุขภาพถ้าเป็นตึกก็ระวังการตกจากที่สูงนะครับที่ดูนะอันตรายเนี่ย ก็คือการพลัดตกจากที่สูงอุบัติเหตุจากการเดินทางโดยสารรถยนต์ก็ใช่อันเนี้ย หรือการทะเลาะเบาะแว้งเบาสุดทะเลาะแว้งไม่น่าจะเบาอะทะเลาะเบาะแว้งมันเหมือนที่เขาเรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียวครับมันตีกัน น้ำผึ้งหยดเดียวคือมันแบบ เรื่องแค่นี้นะ ใช่เรื่องแค่นี้บางทีมันใหญ่มากสำหรับคนนะ วิธีคิดหรือความคิดคนมันไม่เท่ากันนะจะไป คิดว่าทุกคนต้องเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันเชื่อเหมือนกันชอบเหมือนกันมันไม่ใช่นะครับ เราต้องเป็นกลางครับดูมองเป็นกลางนะครับ ความรักมีรักซ้อนก็จะทำให้มันเกิดรักซ้อน เด็กก็ได้นะครับเนี่ยเด็กนี่ก็ไพ่เด็กเด็กสร้างความเดือดร้อนก็ได้ลูกหลานคุณลูกน้องแต่ถ้าเป็นลูกหลานลูกน้องมันจะอยู่ข้างล่างนะส่วนมากอะตัวเนี้ยน่าจะเป็นบุคคลที่ใกล้ๆเคียงคุณอายุอานามใกล้ๆกับคุณหรือคนที่อายุมากแต่เหมือนเด็ก เอาแต่ใจดื้อรั้นก็ใช่นะครับถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ยคุณก็ยับยั้งชั่งใจครับเพราะว่ามันพร้อมจะ เปิดศึกกับชาวบ้านเขาได้ตลอดเวลา การเงิน การงานสุขภาพ ความรักไปแล้ว ที่ผมบอกนะครับทุกอย่างมันไม่ได้ตรงเป๊ะหรอกครับแต่ว่ามันเหมือนเราเปิดแผนที่ดูอะ เวลาไปไม่เป็นบางทีผมก็เปิดนะ คำถามที่ผมก็เจอกันบ่อยหมอดูส่วนมากก็หมอดูเคยดูดวงตัวเองบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยเป็นหมอดูเหรอมึงเคยดูตัวเองไหมดูทำไมอะว่าเดี๋ยวมึงจะโดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดูอะถ้าอยากกระทืบก็กระทืบเลยกูก็มีมือมีตีนทำไมกูก็กระทืบกลับก็ได้ <laughs> เจอบ่อยครับเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติครับ ทุกอาชีพ หรือว่าเรียกกันว่าทุกคนแหละต้องมีคนไม่ชอบทุกคนมีฉาคนหมั่นไส้คนเกลียดมันมีทุกคนแหละครับเรื่องปกติ แต่เรายึดในสิ่งที่เรารักเราศรัทธาเราชอบ แล้วเมื่อเราทำ ด้วยความชื่นชอบความศรัทธา สิ่งที่มันออกมาจากข้างในจริงๆนะนั่นแหละครับคือความสุข มันคือผลงานของคุณคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกครับผลงานของคุณจะดีไม่ดีมันไม่เหมือนกันครับใครจะว่าคุณกระจอกใครก็ว่าคุณแม่งโอเวอร์ มันเป็นปัญหาสมองเขา เขาอยากลบสมองให้คิดไป เราไม่ต้องคิดอะไรครับ เราคิดว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าต้องการนะแต่ถ้าใครไม่ต้องการให้ชีวิตดีกว่านี้แล้วชีวิตตัวนี้กูดีอยู่แล้วกูชอบแล้วคุณก็ไม่ต้องกระตือรือร้นอะไรกับมันมากมายแค่นี้เอง แค่ มีสติอย่าใช้ ความโลภ ความเกลียด หรือความอะไรอะ ไร้เหตุผลนะบางเรื่องนะครับ ที่ต้องระวังก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละส่วนมากก็คือเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเล็กใหญ่ ถ้าพูดกับพูดยาว ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกผมจำได้เลยนะผมอ่านหนังสือ เล่มเนี่ยไม่น่าจะผมน่าจะซื้อมาไม่ถึง1 เดือนด้วยซ้ำไปผมอ่านความหมายไพ่ตึกพังเนี่ย มันแปลว่าทะเลาะเบาะแว้งไม่อะไรแต่ ไม่ได้คิดอะไร ก็เปิดไพ่แล้วก็ทำนายอะไรเงี้ยอ่านไปเรื่อย แป๊บเดียว คนในบ้านทะเลาะกันซึ่งไม่เกี่ยวกับผมหรอกเพราะผมก็สงสัยทะเลาะอะไรมีเสียงดังเลยออกไปดู ทำไมมากลายแม่งผมเป็นทะเลาะเขาไปเลยเฉยเลย ประมาณแบบนั้นนี่มันเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ เป็นสถิติ มันพร้อมจะถล่มทลายวิธีแก้คือทำให้มันพังไปเลย แล้วสร้างขึ้นมาใหม่ให้มันสวย หรือถ้าปัญหามันยุ่งยากมันไม่จบ คุณก็ถอยห่างออกมาให้ไกลๆเลย ไปไหนอะไปนี่ไงเดินทางระยะสั้นนี่ก็ไพ่เดินทางนี่ก็ไพ่เดินทางคุณจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ที่ให้คุณหลุดจากไอ้ตรงนี้ไป ให้อารมณ์มันเย็นๆก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้า The Star ขึ้นเนี่ยแสดงว่าคุณไปอยู่ใกล้น้ำใกล้ธรรมชาติอะดีมันจะได้มีความสุขมันจะเกิด สมดุลใหม่ขึ้นมานะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ห้าวนะห้าวนะเดี๋ยวห้าวนะ คนมีครอบครัวมีอะไรเนี่ยโดยเฉพาะ ผู้ชายเจ้าชู้ผู้ชายอะไรพวกเนี้ยสเต็นเตะพามาใครแตก <laughs> โอ้ยพอแล้วสวัสดีครับ